ค่ะถามถึงเรื่องของคดีหน่อยเห็นว่ามันเป็นคดีความยังไง
คือตอนนี้มันยังไม่ได้เป็นเรื่องของคดีความนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบอีฟบอกก่อนคือตอนนี้ที่อีฟบินกลับมาครั้งนี้คือเป็นเนื่องจากอีฟได้แยกทางจากสามีเนี่ยมา7 เดือนแล้วเพราะเนื่องจากมีปัญหาหลายๆอย่างที่เข้ากันไม่ได้นะคะแล้วก็ตอนนี้น้องคือลูกสาวของอีฟทั้งสองคนอยู่กับอีฟที่นี่คือแล้วมันก็เป็นเรื่องของแบบมาพักใจเพื่อตัดสินใจว่า เราจะเอายังไงต่อไปเพราะว่าเรื่องของอีฟกับสามีมันเป็นเรื่องของการที่แบบยืดเยื้อกันมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยตัดสินใจว่าจะกลับไปเพื่อไปฟ้องหย่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็คืออย่าตกลงแล้วตัดสินใจแล้ว
ฮะ
แล้วทางเขาก็คือยินดีหย่าอะไร
คือล่าสุดนี้ได้รับข้อความจากเขาคือเขาก็เป็น final decision คือเป็นการตัดสินใจสุดท้ายของเขาแล้วเหมือนกันที่เขาจะหย่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับถือว่าครบเลยนะครับผมอ่ะ
ก็คือลูกก็อยู่ในการดูแลของเราแน่นอน
สุดท้ายครับ ผู้อำนวยการสร้างครับเรื่องแรก
ลูกสาวทั้งสองคนจะต้องอยู่ในการดูแลของอีฟแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่
เรื่องนี้ฝากเต็มที่นะฮะฝากหนักๆเลยครับเชิญครับ
ค่ะก็
เกิดมาอีฟยังไม่เคยห่างจากลูกเลย
อยากจะฝาก หนังจากค่าย
คือ
Studio นี้เรื่องแรกนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนทำด้วยความตั้งใจจริงๆรวมทั้งนักแสดงทุกคนด้วยที่
ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ ลำบากเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เลี้ยงลูกทั้งสองคนด้วยตัวเอง แล้วก็คือคิดว่าถ้าเขาจะมีปัญหาก็คงจะต้องเป็นเรื่องเป็นราวของการขึ้นศาลฟ้อง
ถ่ายได้เยอะมากอะค่ะ แล้วก็ ต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนึ่งดราม่าที่ลงกล่องลงแล้วทุกคนต้องดูได้ค่ะ
เอาลูกกันต่อไปเพราะบางคนก็แบบทำไมไม่ให้เขาไปคนนึงแล้วเราเลี้ยงคนนึงอะไรอย่างเงี้ยอีฟทำไม่ได้
เอาละครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม7
ค่ะ
พฤษภานี้นะฮะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือเขาก็บอกว่า
ก็เริ่มกันแล้วนะครับอ่ะตอนนี้ต้องขอบคุณ
เขาโอเคคือแบบเขาก็มั่นใจที่เขา
นักแสดงผู้กำกับผู้อำนวยการสร้างนะครับขอเสียงปรบมือขอบพระคุณด้วยนะครับ
จะให้ลูกอยู่กับเราแล้วก็ผู้ชายเขาก็คงไม่ค่อยอยากจะ
เดี๋ยวคุณรอก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะขั้น
แบบมีห่วงอะไรมากอะไรเงี้ยแต่เราแบบเป็นแม่คนเนาะอะไรเงี้ยก็
ด้วยการมอบรางวัลนะฮะ สักนิดหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะได้กลับมาถ่ายรูปกันนะฮะเดี๋ยวเชิญพักผ่อนสักครู่ฮะขอเสียง
อยากจะเลี้ยงลูกได้ด้วยตัวเอง
แล้วค่าใช้จ่ายการดูแลนะคะเขาจะ
ปรบมือด้วยนะครับขอบคุณพี่กองที่เราด้วยนะครับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับอย่าไปไหนนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นมาถ่ายรูปนะฮะตอนนี้เราจะมาขั้นด้วยการมอบรางวัลนะฮะ
ค่าใช้จ่ายการดูแลตอนนี้คือเขาก็ช่วยบ้างค่ะแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดที่มันสมควรที่จะเป็นอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้แหละที่เราที่ต้องกลับไปแล้วก็ไปคุย
ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้มีการจัดทำโครงการนะครับเรียกว่าเป็นการประกวดภาพถ่ายในหัวข้อภาพถ่าย
ตัวเลขกับศาลว่าสำหรับลูกสองคนเนี่ยเขาจะต้องให้เราเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
แต่ส่วนตัวนี่คุยกับเขาเองยังคะว่าจะให้เขาจ่ายเท่าไหร่
กับความทรงจำนะฮะซึ่งวันนี้ได้ผู้ชนะแล้วนะฮะแล้วก็จะมีการมอบรางวัลกันด้วยนะฮะ
ก็พอมีคุยกันไว้บ้างแต่ก็ไม่เคยได้ตามที
บนเว่ทีนี้นะครับผม
พูดกันมาอะไรแบบนี้ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวขอเชิญผู้มอบ
ก็อาจจะต้องให้ทางศาลเนี่ยช่วย
ก็เลยคงต้องให้เรื่องกฎหมายเข้ามาช่วย
ก่อนนะฮะผมขอเรียนเชิญนะครับผู้จัดการ The Secret Gift Resort ครับดร.
ลูกสาวอีฟยังเล็กคือขวบกว่ากับ 3 ขวบเขาก็จะรู้ว่าพ่อเขาทำงานหนักมากอะไรเงี้ยตลอดเวลาเขายังไม่ทราบปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้น
รัตภูมิเผ่าเสถียรพันธ์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ เป็นผู้มอบนะครับผมสวัสดีครับเอาละครับ
ตัวเราออกมาก่อนหน้านี้
และผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ
ให้สัมภาษณ์บอกว่าอยู่ที่นั่นก็ไม่มีอนาคตก็เลยกลับมา
ภาพถ่ายกับความทรงจำก็คือคุณ
คือไม่ได้พูดว่าไม่มีอนาคตขนาดนั้นคือแบบว่า
สุทธิลักษณ์ส่งเสริมนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะฮะซึ่งวันนี้ติดภารกิจนะฮะส่งตัวแทนมานะคือคุณ
ถ้ามีสามีที่เขาช่วยอะไรเราไม่ได้เลย support อะไรเราไม่ได้เลยแล้วเรายังต้อง ทำมาหากินเหมือนแบบ
กรินทาส่งเสริมนะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมเลยนะผมเนี่ยครับ
เต็มที่เลี้ยงลูกทั้งสองคนด้วยตัวเองว่างั้นน่ะก็คือ
เนี่ย นะครับ นี่
แล้วเราก็ไม่รู้จะอยู่ทำไม
นะฮะเป็นตัวแทนมารับนะครับ
อะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะแต่ว่าคืออีฟก็ไม่อยากไปพูดอะไรในทางที่ไม่ดีสำหรับพ่อของลูกอีฟมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยพ่อก็คือต้องเป็นฮีโร่ขอ
เอาละครับขอบคุณจันเจิ้นทูด้วยนะครับผมขอบคุณ
งลูกเขาตลอดเวลา
อันนี้ถือว่าเป็นสาเหตุหลัก
มากครับ รางวัลต่อไปเป็นรางวัลของผู้สื่อข่าวนะครับอ้าวนะฮะเตรียมตัวให้พร้อมนะอ้าวนะ
ก็ประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่งประมาณนั้น
รางวัลแรกนะฮะเดี๋ยวจะมีการจับรางวัลกันด้วยนะเชิญนะฮะ
สำหรับมือที่สามเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะมีแน่นอนเราก็เชื่อใจเขาเขาก็เชื่อใจเราแต่ว่าเป็นเรื่องของเรื่องนี้มากกว่า
ผู้ที่มาจับรางวัลนะครับก็คือผู้อำนวยการสร้างครับคุณหลิงขวัญชนกนันทิตระกูลเลิศครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ยังเครียดอะไรอยู่ไหมคะ ยังเครียดอะไรอย่างนี้ไหม เครียดไหมก็ยังเครียดเวลาที่ลูกอ่ะคุยกับเขาแล้วแบบเห็นเขามีความสุขเห็นเขาคุยกับพ่อ FaceTime อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โถรางวัลมาแล้ว ครับผมนะฮะ ส่วนผู้มอบนะฮะผู้มอบได้แก่คุณเสกสิทธิ์จันทองครับกรรมการผู้จัดการการน้ำหินผามันตราเขาใหญ่ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยจ้า
แต่ว่า มันต้องแข็งแรงแล้วอ่ะอีฟตอนนี้อีฟล้มไม่ได้แล้วเพราะว่าเหมือนแบบตอนนี้ลูกอยู่กับเราแค่สองคนแล้วก็ไหนจะทำงานไหนจะอะไรหลายๆอย่างคือเราเจ็บไม่ได้ตายไม่ได้อย่างที่
คุณหลิงจับแล้วเดี๋ยวคุณ เสกสิทธิ์มอบนะฮะ สื่อมวลชนนะฮะอยู่ในแก้วใบนี้แล้วนะครับ
เคยบอกเอาไว้
กับเรื่องของการฟ้องร้องพี่อีฟแบบ
ได้แก่
ได้อะไรบ้าง
แทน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 แท
สำหรับการที่จะฟ้องเอาลูกมาอีฟคิดว่าอีฟน่าจะต้องได้ลูกถึงว่าจะต้องมีของการเช็คการประวัติเช็คการทำงานหรือว่าเป็นเราดูแลลูกเราได้ไหมอะไรยังไงอีฟได้ลูกอยู่แล้วค่ะ
น จาก จริงจังมากเลยนะฮะ สื่อมวลชน
เพราะว่าลูกตั้งแต่เกิดมาอย่างที่บอกอีฟเลี้ยงของอีฟมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากเดลินิวครับคุณอัญญลินกินหอม
แล้วอย่างนี้
มาอยู่ไหมครับ
มัน จะน่าจะรู้ฟันธงเมื่อไหร่ว่าผลจะออกมาประมาณไหน
อยู่ไหม ฮะ
คือต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่ใช่ไปปุ๊บแล้วก็จะหย่าเลยได้ทันทีเขาจะต้องแบบ
สัมภาษณ์นะครับได้ไม่เป็นไรเรารอ แค่4 ทุ่มนะฮะ
อยากให้ you sure ก่อนว่า you จะหย่าแน่นะเขาจะต้องให้มีไซน์เอกสารแบบ separate แยกกันก่อน
ให้เดี๋ยวคุณสัมภาษณ์อยู่เดี๋ยวขึ้นไปให้นะเป็นรางวัลนะฮะ เป็นรางวัลนะครับผม
อย่างอีฟมีลูกเนี่ยอาจจะต้องประมาณ2 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้แบบว่า
มีตัวแทนมารับหน่อยนะฮะครับมีไหม
แน่ใจแล้วนะ
ไม่มีนะ
ว่าจะหย่าแน่นะอะไรแบบนี้ค่ะ
มีตัวแทนมารับขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยจ้
หรือว่ายังไง
ค่ะ
อย่างนี้เราบินไปบินกลับ
าโอ้
อีฟจะกลับวันที่ 21 นี้ค่ะไปจัดการเรื่องธุระให้เสร็จ
มาแล้ว รู้จักกับคุณคนนี้ดีนะรู้จักไหมฮะขออนุญาตตรวจสอบรู้จักไหมฮะ
อย่างก่อนหน้านี้ได้มีการแบบประนีประนอมอะไรกันก่อนไหมคะ
รู้จักกับคนนี้ไหม
ก็มีการแบบ หย่าไม่หย่าเลิกไม่เลิกอยู่เงี้ยให้โอกาสกันอะไรโอ้ยนานแล้วค่ะ
ไม่รู้นะ เดี๋ยวเชิญนะฮะถอยไปก่อนถอยไปก่อน
คือจนเรารู้สึกว่าแบบ ไม่เอาแล้วไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหนื่อยเราด้วยอ่ะเราสู้เราแบบตัดไปเลยเราจะได้รู้ว่าอนาคตเราต่อไปคือจะเป็นไงอะไร
ขยับไปตรงกลางถ่ายรูปเลยครับ
แสดงว่าตอนนี้พี่
ต่อไปเป็นรางวัลพิเศษอีกหนึ่งนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
พร้อมที่จะเป็น
พร้อมค่ะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณ อีกหนึ่งนะฮะเอาละครับเดี๋ยวคุณหลิงจะจับต่อนะครับผมนะจับเลยครับผม
คุณพ่อคุณแม่อยู่ข้างๆตลอดเวลาค่ะ ก็ให้กำลังใจตลอดเขารู้เรื่องมาตลอดเพราะฉะนั้นเขาเคารพในการตัดสินใจของเรา
ขอเชิญผู้มอบครับผู้มอบเป็นผู้บริหารจากพูลวิลล่าธนธานีรีสอร์ทเขาใหญ่ครับคุณพันจิราสุคนธกรครับขอ
อย่างนี้จะกลับมารับงานที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าผู้ใหญ่เมตตาเวลาอีฟกลับมาก็คืออีฟยินดีเสมอค่ะ
เสียงปรบมือต้อนรับด้วยครั บขอบคุณมาก สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณไปด้วยเลยถ้าสมมติจะเอ็นดู
ได้แก่ คุณ
ค่ะ